ท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมขุนดูมินิกวันนี้เราอยู่กับรายการสรุปหลังดูนะครับผมวันนี้เราจะมาสรุปหลังดูเกี่ยวกับ Firework ระหว่างเราและดอกไม้ไฟนะครับผมประวัติ Firework นะผมเป็นแอนิเมชันของทางค่ายชาร์ปนะ ซึ่งเนื้อหาดัดแปลงมาจากละครญี่ปุ่นนะผมเวอร์ชั่นคนแสดงในปี 1993 และเรื่องนี้ผู้อำนวยการเดียวกับ Your Name นะผมแต่ว่ากลับไม่ใช่คนเดียวกันนะครับผม ส่วนแนวเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีนะผมเกี่ยวกับภาพ art แล้วเราก็เข้ามาสู่เรื่องเกี่ยวกับ Firework ระหว่างเราและดอกไม้ไฟกันเลยดีกว่านะครับผมมันจะมีตัว A ด้วยนะ Fireworks นะครับผมก็ ในวันหนึ่งฤดูร้อนนะผมพระเอกได้เถียงกับเพื่อนๆเรื่อง ดอกไม้ไฟมันกลมหรือแบนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวพระเอกของเราชื่อว่าโนริมิจิ ชิมาดะนะครับผมส่วนนางเอกเราชื่อนาซึนะโออิคาวะนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะผมสำหรับชื่อนะ แล้วก็เพื่อนพระเอกคนหนึ่งที่จะเป็นหัวดำที่พอจะมีบทกับเรื่องนี้หน่อยนะผมก็ชื่อยูสุเกะ อะซุมินะครับผม ก็มันมีระหว่างหนึ่งที่โรงเรียนเปิดนะครับผมโรงเรียนแบบไปเรียนตอนเช้าพระเอก โนริมิจิก็ได้ไปปั่นจักรยานไปกับเพื่อนนะครับผมแล้วก็เห็นนาซึนะ ไปอยู่แถวๆริมทะเลนะครับผม ไปเจอไอ้ที่มันเป็นลูกแก้วที่อยู่ตกอยู่แถวน้ำผมลูกแก้วนี้มันมีผลต่อเรื่องนี้มากนะผมทำให้เรื่องนี้ดำเนินเรื่องได้อย่างแบบ smooth แล้วก็เกี่ยวกับ art นะก็คือ พระเอก ต้องไปทำความสะอาดกับ ยูซุเกะนะผมทำความสะอาดสระแล้วเห็นนาซึนะนะนอนอยู่ตรงขอบสระว่ายน้ำนะครับผมซึ่งนาซึนะพ่อกับแม่เขาจะแต่งงานใหม่แล้วก็เขาต้องลาออกจากโรงเรียนนั้นนะผมแต่เขาไม่อยากจะย้ายบ้าน เขาจึง ชวน โนริมิจิและยูสุเกะผมแข่งว่ายน้ำใครชนะจะได้ไปเดทกับเธอนะแต่ตอนแรกเธอไม่ได้บอกนะผมแต่เธอบอกว่าถ้าขออะไรแล้วต้องได้อะไรเงี้ย พระเอกดันลองเหมือนตอนว่ายดันไปมองนางเอกนะผมซึ่งเท้าก็ได้ไปตีขอบสระจนเลือดออกส่วน ยูสุเกะก็ได้ชนะไปเธอก็เลยชวนยูสุเกะไปเดทนะครับผมและจากนั้นทั้งสองก็ขึ้นไปบนห้องนะเห็นเพื่อนเถียงกันเรื่องว่าดอกไม้ไฟกลมหรือแบนจึงจะไปดู ดอกไม้ไฟกันว่ามันจะกลมหรือแบนนะครับผม และจากนั้นพระเอกก็ได้กลับบ้านไป นั่งเล่นเกมนะแล้วก็ยูสุเกะก็ได้เข้ามาในบ้านนะผมเข้ามาทางหลังบ้านของพระเอก ซึ่งมานั่งเล่นเกมกับพระเอกด้วย ซึ่งยูสุเกะก็บอกไว้ว่า เท้านายเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาหมอนะผมส่วนพ่อยูสุเกะจะเป็นคนเกี่ยวกับ เป็นหมอนะผมเปิดคลินิก พระเอกก็เลยต้องไปหาพ่อของยูสุเกะก่อนนะผมส่วนยูสุเกะก็บอกว่าถ้าเจอนาซึนะบอกเธอว่าฉันจะไม่ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะผมก็คือเบี้ยวนัดของนาซึนะนะแต่ตอนนั้นนาซึนะก็คือเตรียมกระเป๋าที่จะหนีออกจากบ้านแล้วนะครับผม พระเอกก็ได้ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วก็บอกนาซึนะยูสุเกะไม่มาหรอกอะไรเงี้ยนาซึนะก็เลยเศร้านะผมแล้วพระเอกก็ได้ไปอยู่กับนาซึนะแบบไปนั่งคุยกันอะไร พระเอกก็เลยถามว่าเธอจะเอากระเป๋ามาทำไมนาซึนะก็บอกว่าให้เธอคิดดูอะไรอย่างงี้นะผมท่านนาซึนะก็ได้บอกว่า ฉันอยากให้เธอชนะมากกว่าถ้าเธอชนะ ฉันอยากชวนเธอไปเดทอะไรอย่างงี้นะครับผมสักพัก เธอเดินไปแล้วแม่ของเธอก็วิ่งมาจับเธอนะผมซึ่งจับได้ว่าเธอจะหนีออกจากบ้าน เธอก็เลยโดนจับไปแล้วก็ทำลูกแก้วตกนะครับผมซึ่งยูสุเกะก็ได้เดินมากับเพื่อนๆเพื่อมาตามหาพระเอกนะครับผมให้ไปดูดอกไม้ไฟซึ่งพระเอกก็โกรธมากก็เลยเหมือนชกไปที่หน้ายูสุเกะหมัดนึงแล้วก็วิ่งไปเก็บของเหมือนไปเจอลูกแก้วที่ตกมาจากกระเป๋าของเธอ ก็เลยจะขว้างใส่ยูสุเกะแต่พอตอนที่ขว้างไปนะผมลูกแก้วนั้นอ่ะมันเหมือนสามารถย้อนเวลาแล้วก็ เปลี่ยนให้เป็นโลกของพระเอกได้เลยนะมันเปลี่ยนให้เป็นโลกสำหรับของคนที่โยนไปได้เลยพระเอกก็เลยดันย้อนกลับไปตอนว่ายน้ำแล้วพระเอกก็ว่ายน้ำชนะนาซึนะก็เลยชวนพระเอกไปเดทนะผมแต่พอตอนเดทอะทั้งสองเหมือนจะขึ้นรถไฟหนีใช่ไหม หนีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพระเอกดันสองจิตสองใจครับผมว่าจะหนีดีหรือเปล่า แต่ว่า พระเอกก็ไม่ได้รีบขึ้นรถไฟนะผมจน แม่ของนาซึนะหยิบแม่ของนาซึนะก็ได้มาเจอนางเอกนะผมแล้วก็จับนางเอกกลับบ้านส่วนพ่อเลี้ยงของนาซึนะนะครับผมก็ กำลังเดินถือกระเป๋าให้เธออะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยวิ่งไปแล้วก็ไปดึงพ่อเลี้ยงของนาซึนะไว้ผมพ่อเลี้ยงนาซึนะเลยชกไปที่หน้าพระเอกแล้วพระเอกก็ไปเห็นลูกแก้วนั้นอีกทีพระเอกก็เลยโยนนะผมเพื่อย้อนเวลามาตรงจุดรถไฟอีกทีหนึ่งนะผมซึ่งนี้มันจะย้อนมากก็ถ้าผมเล่าแล้วงงยังไงก็ขอโทษด้วยนะผมจะพยายามสรุปให้กระชับแล้วก็ให้ได้ใจความมากที่สุดนะครับผม ส่วนพอถึงตอนนั้นพระเอกย้อนได้เสร็จพระเอกก็รีบให้นางเอกขึ้นรถไฟไปนะผมพอขึ้นได้สักพักหนึ่ง เหมือนแม่ของนางเอกก็จะขับรถตามรถไฟมานะผมเห็นว่าพระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนางเอกในใจก็คิดไว้ว่า จะไม่ได้หนีออกจากบ้านหรอกครับแต่ว่าแค่จะไปแค่แบบได้เที่ยวกับ โนริมิจิสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยได้เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยเข้าใจนะผม แล้วอยู่ดีเพื่อนพระเอกก็เห็น ยูสุเกะก็เห็นนะยูสุเกะก็คือชอบนาซึนะนั่นแหละแต่ว่าแบบเป็นคนที่แบบ ไม่รู้พอได้ของอะไรมาง่ายๆเขาก็จะไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับผมที่ผมนั่งคิดดูนะผมยูสุเกะกับเพื่อนก็เลยวิ่งตามรถไฟส่วนแม่ของนาซึนะก็ได้ขับรถตามนะผมจนรถไฟมันหยุดทุกคนก็ได้วิ่งลงมาอะไรเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปหอประภาคารนะผม แล้วพระเอก ก็ได้เห็นพลุนะผมตอนแรกอะพลุมันเป็นเหมือนพระเอกบอกว่าพลุมันเป็นทรงแบนนะผมถ้าระเบิดออกมาจะเป็นแบนพอดันระเบิดออกมาเป็นแบนอะไรเงี้ย ก่อนที่ทั้งสองจะแบบขึ้นรถไฟนะผมเหมือนลงจากรถไฟอะแล้วก็ หนีอะไรเงี้ยแต่ว่าหนีไม่สำเร็จพระเอกก็เลยได้ไปอยู่กับเพื่อนนะผมแล้วเพื่อนยูสุเกะก็โกรธมากอะไรอย่างเงี้ย จนพลุออกมามันดันเป็นทรงแบนแต่ว่าพระเอกคงคิดไว้ว่าโลกของพระเอกที่พระเอกปาลูกแก้วไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันจะเปลี่ยนทุกอย่างตามที่พระเอกคิดพระเอกเลยปาไปอีกทีนึงเพื่อจะอยู่บนรถไฟครับผมพระเอกก็ได้อยู่บนรถไฟ พอปาเสร็จเหมือนย้อนเวลาได้ไปอยู่บนรถไฟกับนาซึนะอีกครั้งหนึ่ง พระเอกก็เลยคิดไว้ว่าเราคงจะหนีได้อะไรเงี้ยอยู่ดีรางของรถไฟมันเลยสับแล้วก็ไปวิ่งบนทะเลนะครับผมมันก็เป็นแบบโหสุดยอดแฟนตาซีจริงๆนะครับผม แล้วก็พอขับไปถึงแล้วพอรถไฟจอดทั้งสองก็ได้ลงมาเล่นกันสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยได้อยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม แต่ว่าลูกแก้วนั้นอ่ะดันเหมือนทำหายไปอยู่ตรงชายทะเลได้ไงไม่รู้นะผมเขาก็คิดว่าเป็นลูกดอกไม้ไฟอะไรเงี้ยก็เลยหยิบใส่ลงไปไอ้ตรงที่เครื่องยิงดอกไม้ไฟแล้วผมพอยิงไปก็จะระเบิดปั้ม สวยมากนะผมก็เรื่องนี้ภาพก็สวยใช้ได้นะครับผม ส่วนพระเอกกับนางเอกก็แบบ เศร้านะผมโลกของเขาที่เขาอยู่ด้วยกันสองคนมันจะจบลงตรงนี้แล้วนะครับ ทั้งสองก็เลย ว่ายน้ำด้วยกันได้เล่นด้วยกันนะผมสุดท้ายทั้งสองก็ได้จูบกันนะ มันก็เป็นจูบแล้วก็แบบ นางเอกอยู่ดีก็ว่ายออกไปนะผมว่ายออกไปแล้วภาพก็ตัดมาตอนนี้พระเอกอยู่ในโรงเรียนนะครับผม แบบนั่งหลังห้องสุดเลยแต่ว่าตรงข้างหน้าเขาอะไม่มีนาซึนะแล้วนะผมนาซึนะก็น่าจะย้ายออก ไปจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมเรื่องราวมันก็ตัดจบนะ ก็คือวันนี้ผมจะมาเล่าให้มันสรุปมากที่สุดเพราะถ้าผมเล่าเยอะไปกว่านี้มันจะดูมึนนะผมคนที่สนใจก็ลองไปหาดูได้สำหรับ Firework นะครับผมระหว่างเราและดอกไม้ไฟนะ หนังผมให้คะแนน8เต็ม10นะครับผมส่วนความชอบก็แบบดูได้นะผมแต่ว่า ก็สนุกดีก็ลองหามาดูนะครับผม